So, Axel, wo bist du? Ja. Das war heute Valentinstag und wir gehen mal laufen, Tag. Das war gehört zu unser Back Forest. Da war wunderschöne Sonne und viel Wasser hier. Und mein lieber Mann, da war auch der Autobi. Wahnsinn. Jetzt wir laufen, schöner. เวีเรววิ่งกลับมาเรียบน้อยแลาวตอนนี้ก็จะเดินกลสบยงามตามท้องเรื่องวันนี้แม่มาเดินกับพ่อได้วิวสวยๆกลับบ้านแล้วจ้าเพราะว่ากินข้าวกัน บรรยากาศดีวันนี้ถ hmm ึงเวลากลับบ้านแล้วมาะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ข้อทำเพื่อดักต้นไม้ที่ว่ามันไหลมาแล้วก็นี่เพราะว่าไม่ให้มันท่อนน้าไหลไปนี่อ่าๆโอเค